แสงสว่างและเงามืดแห่งความรู้ ความกลัวมักมีจุดเริ่มต้นมาจากความไม่รู้ ในอดีต มนุษย์เราเคยหวาดกลัวสายฟ้าฟาด เพราะคิดว่าเป็นความพิโรธของเทพเจ้า เราเคยหวาดกลัวโรคระบาด เพราะคิดว่าเป็นคำสาปแช่ง แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป เราได้ค้นพบเครื่องมือทรงพลังที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์ มันเปรียบเสมือนตะเกียงวิเศษที่คอยส่องสว่าง ขับไล่ความมืดมิดของความไม่รู้ออกไปทีละน้อย วันนี้เราจะพาไปสำรวจพรมแดนระหว่างความรู้และความไม่รู้ เริ่มต้นด้วยการย้อนรอยสามตำนานระดับโลกที่เคยหลอกหลอนมนุษยชาติมานานนับศตวรรษ แต่วันนี้วิทยาศาสตร์สามารถฉีกหน้ากากเผยความจริงเบื้องหลังได้แล้ว เพื่อพิสูจน์ว่าบางครั้งสิ่งที่ดูเหนือธรรมชาติก็มีคำอธิบายที่เรียบง่ายซ่อนอยู่ แต่ทว่าแสงจากตะเกียงวิทยาศาสตร์ก็ยังส่องไปไม่ถึงทุกซอกทุกมุมของจักรวาล เมื่อแสงสว่างสิ้นสุดลง ความมืดมิดก็เริ่มต้นขึ้น และนั่นคือที่ซ่อนของสิบปริศนาสุดยิ่งใหญ่ ที่โลกใบนี้ยังคงมืดแปดด้าน เตรียมใจให้พร้อมแล้วก้าวเข้าสู่แดนสนธยาแห่งความรู้ไปพร้อมกัน
Part หนึ่ง แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เรื่องที่ไขปริศนาได้แล้ว เส้นขอบของความรู้ มนุษย์เรากลัวความมืด เพราะเราไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น ในอดีตเราเคยเชื่อว่าฟ้าร้องคือเสียงโกรธเกรี้ยวของเทพเจ้า เราเคยเชื่อว่าโรคระบาดเกิดจากคำสาปแช่ง แต่พอเรามีตะเกียงที่ชื่อว่าวิทยาศาสตร์ เงามืดเหล่านั้นก็ค่อยๆหายไป ก่อนจะไปดู สิบ เรื่องที่โลกยังมืดแปดด้าน ลองมาดู สาม ตำนานระดับโลกที่เคยหลอกเรามาเป็นร้อยปี แต่วันนี้วิทยาศาสตร์ฉีกหน้ากากมันได้แล้ว
เชื่อว่าหลายคนเคยเจอ นอนอยู่ดีๆ ก็ขยับตัวไม่ได้ เหมือนมีอะไรหนักๆ มาทับอก บางคนเห็นเงาดำหรือได้ยินเสียงคนกระซิบ คนไทยเรียกผีอำ ฝรั่งเรียก old hag แม่มดเฒ่า เรื่องนี้หลอกหลอนมนุษย์มาเป็นพันปี จนกระทั่งเราเข้าใจการทำงานของสมอง ความจริงคือ มันคืออาการเครื่องค้างของร่างกาย sleep paralysis ตอนเราฝัน สมองจะสั่งตัดสัญญาณกล้ามเนื้อ paralyze เพื่อไม่ให้เราละเมอไปเตะต่อยใคร แต่บางครั้งเราดันตื่นก่อนที่สวิตช์จะเปิด สมองตื่นแล้วแต่ร่างกายยังหลับอยู่ แถมสมองยังติดพันกับความฝัน ก็เลยสร้างภาพหลอน hallucination ขึ้นมาผสมกับความจริง สรุปง่ายๆ คือ ผีไม่ได้มาหลอก แต่สมองเราเนี่ยแหละ หลอกตัวเอง
Solve Case ทู หินเดินได้ Sailing Stones ปริศนาแห่งหุบเขามรณะ ที่อุทยาน Death Valley ในอเมริกา มีหินก้อนใหญ่หนักเป็นร้อยกิโลที่เดินเองได้ มันทิ้งรอยลากยาวเหยียดบนพื้นทรายแห้งผาก ทั้งที่ไม่มีใครไปผลัก ไม่มีรอยเท้าสัตว์ นักวิทย์งงกันมาเกือบร้อยปี บางคนโทษมนุษย์ต่างดาว บางคนบอกว่าเป็นสนามแม่เหล็กโลก ความจริงคือเพิ่งเฉลยเมื่อปี สองพันสิบสี่ นี่เอง ด้วยการติด จี พี เอส ที่หิน ปรากฏว่าในคืนที่หนาวจัด พื้นทรายจะมีน้ำค้างแข็งเกาะบางๆ จนเป็นแผ่นน้ำแข็ง Ice Window Pane พอเจอลมพัดเบาๆ แผ่นน้ำแข็งพวกนี้จะทำตัวเป็นแพพาหินก้อนยักษ์ลื่นไถลไปได้ไกล พอน้ำแข็งละลายก็เหลือไว้แค่รอยเดินปริศนาที่หลอกตาเรามาเป็นศตวรรษ
ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด องค์การ เอ็น โอ เอ เอ ของสหรัฐ จับเสียงปริศนาใต้มหาสมุทรแปซิฟิกได้ เสียงนี้ดังกว่าเสียงปลาวาฬสีน้ำเงินหลายเท่า และลากยาวกว่า หนึ่ง นาที คนทั่วโลกแตกตื่น คิดเป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ หรือคาทูลูที่ตื่นจากการหลับใหล ความจริงคือ หลังจากวิเคราะห์กันเป็น สิบ ปี มันไม่ใช่สัตว์ แต่มันคือเสียงของภูเขาน้ำแข็งยักษ์ที่กำลังแตกร้าว Ice Quake เมื่อน้ำแข็งก้อนเท่าตึกถล่มลงทะเล มันสร้างคลื่นเสียงความถี่ต่ำที่เดินทางไปได้ไกลหลายพันกิโลเมตร จบตำนานสัตว์ประหลาด เหลือไว้แค่ความจริงเรื่องโลกร้อนที่น่ากลัวกว่าเดิม
เข้าสู่ สิบ เรื่องลึกลับ เห็นไหม เรื่องที่เคยดูเหนือธรรมชาติ พอรู้คำตอบแล้วก็กลายเป็นเรื่องวิทวิทธรรมดา แต่ยังมีความลับอีกมากมายในจักรวาลนี้ ที่แสงจากตะเกียงวิทยาศาสตร์ยังส่องไปไม่ถึง และนี่คือ สิบ ปริศนาที่โลกยังคงมืดแปดด้าน
หมวด หนึ่ง ความลึกลับในร่างกายเรา The Body เดจาวู ภาพหลอนหรือโลกคู่ขนาน อาการที่รู้สึกว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้ว ทฤษฎี สมองทำงานผิดพลาด memory error หรือไฟฟ้าลัดวงจรชั่วขณะ แต่บางทฤษฎีหลุดโลกไปถึงขั้นว่า นี่คือเศษเสี้ยงความทรงจำจากจักรวาลคู่ขนานที่ทับซ้อนกัน
สอง. ทำไมเราต้องนอน Why we sleep การนอนคือช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุด โดนนักล่ากินง่ายมาก ในทางวิวัฒนาการมันควรจะหายไป ปริศนา เรารู้ว่านอนเพื่อพัก แต่กลไกหลักจริง ๆ คืออะไร ซ่อมแซมเซลล์ ล้างขยะในสมอง หรือจัดระเบียบความทรงจำ ยังไม่มีใครฟันธงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
สาม. ปรากฏการณ์ยาหลอก Placebo Effect เมื่อคนไข้กินแป้งเปล่าๆ แต่เชื่อเป็นยาแล้วหายป่วยจริง ปริศนา จิตใจสั่งร่างกายให้ฆ่าเชื้อโรคหรือแก้ปวดได้ยังไง นี่คือหลักฐานว่ามนุษย์มีพลังรักษาตัวเอง self healing ที่เรายังควบคุมไม่ได้ใช่ไหม
หมวด สอง ปรากฏการณ์โลกและธรรมชาติ The Earth สี่. เสียงฮือปริศนา The Hum เสียงความถี่ต่ำ ฮือ ที่ดังตลอดเวลา คนทั่วไปไม่ได้ยิน มีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ของโลกที่ได้ยินจนแทบเป็นบ้า ปริศนา วัดหาต้นตอไม่ได้ มาจากไหน ท่อแก๊สใต้ดิน คลื่นทะเลกระทบฝั่ง หรือหูแว่วไปเอง เป็นเรื่องหลอนที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่มีคนได้ยินจริง
ห้า ลูกไฟสายฟ้า Ball Lightning ลูกไฟเรืองแสงขนาดเท่าลูกบอล ลอยทะลุกำแพงได้ บางทีระเบิดได้ มีบันทึกเห็นมาเป็นร้อยปี ปริศนา นักวิทย์สร้างในห้องแลบให้เหมือนของจริงเป๊ะๆไม่ได้ และไม่รู้ว่ามันก่อตัวเป็นทรงกลมเสถียรแบบนั้นได้ยังไงในธรรมชาติ
หก จุดกำเนิดชีวิต Abiogenesis เรารู้วิวัฒนาการจากลิงเป็นคน แต่ก่อนหน้านั้น ปริศนา ก้อนหิน ดิน น้ำ สิ่งไม่มีชีวิต มารวมตัวกันจนกลายเป็นเซลล์ที่มีชีวิตตัวแรกได้ยังไง จังหวะ spark นั้น เกิดจากสายฟ้าฟาด ภูเขาไฟระเบิด หรือมาจากอุกกาบาตต่างดาว
หมวด สาม ความเวิ้งว่างในอวกาศ The Universe เจ็ด สัญญาณวาว The Wow Signal ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด กล้องโทรทัศน์รับรหัสวิทยุเข้มข้นได้ เจ็ดสิบสอง วินาที เขียนออกมาได้คำว่า wow ปริศนา มันมาจากพื้นที่ว่างเปล่าในกลุ่มดาวคนยิงธนู และไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย ใครส่งมา หรือแค่ดาวระเบิด เป็นข้อความจากต่างดาวที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยมีมา
สิ่งที่ตามองเห็น ดาว กาแล็กซี่ มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของจักรวาล อีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คือสสารมืด ปริศนา มันมีแรงดึงดูด แต่เรามองไม่เห็น สัมผัสไม่ได้ ทะลุผ่านตัวเราไปตลอดเวลา ถ้าไม่มีมัน กาแล็กซี่จะกระจัดกระจาย แต่มันคือตัวอะไรกันแน่
พลังงานมืด Dark Energy อีก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ที่เหลือของจักรวาล คือแรงผลักที่ทำให้จักรวาลขยายตัวออกไปเรื่อยๆ ปริศนา มันคือขั้วตรงข้ามของแรงโน้มถ่วง ยิ่งจักรวาลโต มันยิ่งเยอะ เป็นสิ่งที่ฉีกกฎฟิสิกส์ทุกข้อที่เราเรียนมา
The Ultimate Mystery ข้อสุดท้าย สิบ จิตสำนึก Consciousness กลับมาที่ตัวเราเอง สิ่งที่ลึกลับที่สุดไม่ใช่ดวงดาว แต่คือก้อนไขมันในกะโหลก The Hard Problem เรารู้ว่าสมองมีไฟฟ้าเคมี แต่ทำไมเราถึงรู้ตัว ทำไมเรารู้สึกเจ็บ รู้สึกรัก รู้ว่าฉันคือฉัน วิทยาศาสตร์สร้าง เอ ไอ ที่ฉลาดได้ แต่สร้าง เอ ไอ ที่มีความรู้สึกไม่ได้ นี่คือกำแพงสุดท้ายที่มนุษย์ยังข้ามไม่พ้น
สรุปจบ เรื่องไหนที่คิดว่าเป็นไปได้มากที่สุด หรือใครเคยเจอเหตุการณ์แบบไหนกับตัว คอมเมนต์คุยกันได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า